สวัสดีค่ะ วันนี้แอดจะพามาพบกับตำนานเมืองสุดหลอนของญี่ปุ่น ต่อจากคลิปที่แล้วค่ะ ตำนานที่หนึ่งชื่อว่า ฮิโตบาชิระ ตำนานเสาหลักเมืองของญี่ปุ่น ฮิโตบาชิระเป็นชื่อเรียกของพิธีบูชายัญที่ใช้มนุษย์ฝังทั้งเป็น โดยฝังไว้ใต้อาคารใหญ่ ตามเขื่อน สะพาน และปราสาทในยุคก่อน เพื่อเป็นการสังเวยต่อเทพเจ้า ให้การก่อสร้างสำเร็จลุล่วง และไม่ให้อาคารโดนทำลายจากธรรมชาติ หรือการโจมตีของศัตรู ตำนานเสามนุษย์ที่ขึ้นชื่อที่สุดก็คือปราสาทมารุโอกะ จังหวัดฟุกุอิ หนึ่งในปราสาทไม้ที่เก่าแก่และสวยงามที่สุดของญี่ปุ่น แต่ก่อนนั้นการก่อสร้างนั้นยากลำบากมาก ไม่ว่าจะพยายามสร้างกี่ครั้งเสาหินก็จะถล่มลงมาเสมอ แม่ไม้นามว่าโอชิสึจึงถูกนำตัวมาเป็นเครื่องสังเวย โดยมีข้อแลกเปลี่ยนคือ ให้ลูกชายของเธอได้เข้ามาเป็นซามูไรรับใช้ในปราสาท เธอถูกฝังทั้งเป็นใต้เสาหลัก และหลังจากนั้นการก่อสร้างปราสาทก็เป็นไปอย่างราบรื่น ตำนานที่สองคืออุโมงค์ผีสิงคิโยทากิ หนึ่งในสถานที่ที่ขึ้นชื่อเรื่องความหลอนที่สุดแห่งหนึ่งของประเทศญี่ปุ่น อุโมงค์แห่งนี้สร้างขึ้นช่วงปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเก้า บนที่ที่เคยเป็นทั้งสนามรบและลานประหาร แค่นี้ก็สยองพออยู่แล้ว แต่เรื่องราวที่ทำให้อุโมงค์นี้โด่งดังขึ้นมาก็คือ เรื่องหญิงสาวที่มาฆ่าตัวตายอยู่ใกล้ๆนี้ ช่วงประมาณปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด หลังจากนั้นก็เริ่มมีคนพบเห็นวิญญาณผู้หญิงในอุโมงค์เรื่อยมา บ้างก็ได้ยินเสียงร้องไห้ บ้างก็เห็นเงาในกระจกหลังรถ และมีอีกหลากหลายเรื่องเล่า จากนั้นจึงเกิดเป็นตำนานเมืองขึ้นมา เล่ากันว่าถ้าสัญญาณไฟเขียวหน้าอุโมงค์สว่างขึ้น อย่าเพิ่งรีบขับผ่านไป ปล่อยให้ผ่านไปอีกหนึ่งไฟแดงก่อน แล้วค่อยขับเมื่อไฟเขียวอีกครั้ง เชื่อกันว่าไฟเขียวแรกนั้นเป็นการเชื้อเชิญของดวงวิญญาณในอุโมงค์ หลอกให้เราเข้าไปนั่นเอง สาม ตำนานโทมิโนะบทกวีแห่งความตาย โทมิโนะเป็นหนึ่งในตำนานเมืองเก่าแก่ของญี่ปุ่น เล่ากันว่ามันเป็นบทกวีที่หากอ่านออกเสียงหรือท่องออกมาดังๆแล้วก็ จะเกิดการล้มป่วย อุบัติเหตุ หรือร้ายแรงสุดคือเสียชีวิต บทกวีแห่งความตายนี้เล่าเรื่องของโทมิโนะที่ตายด้วยความโดดเดี่ยวและทุกข์ทรมานจนตกนรก ใครอยากลองฟังเสิร์ชหาใน Google ได้นะคะ แต่ไม่ต้องกลัวค่ะ เราแค่ฟังเฉยๆ ไม่ได้อ่านออกเสียง จึงไม่โดนคำสาป แต่ก็อาจจะหลอนๆหน่อยนะคะ สี่ ตำนานผีเสื้อคลุมแดง อากะมันโตะ เป็นตำนานผีในห้องน้ำ โดยเป็นได้ทั้งห้องน้ำสาธารณะหรือห้องน้ำในโรงเรียน ในขณะที่กำลังทำธุระเพลินๆอยู่นั้น ก็จะมีเสียงลึกลับถามเรากลับมาว่า ต้องการกระดาษสีแดงหรือกระดาษสีฟ้า ถ้าตอบว่าเป็นกระดาษสีแดง คุณจะถูกเลาะเนื้อหนังจนเสื้อผ้าของคุณถูกย้อมเป็นสีแดง ถ้าเลือกกระดาษสีฟ้า คุณจะถูกรัดคอจนผิวหนังของคุณเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงิน มีทางรอดก็คือไม่เอาทั้งสองอย่างนั่นเอง แต่ส่วนมากแล้วหลายคนมักจะตอบเลือกกระดาษสีใดสีหนึ่ง เนื่องจากเป็นคำถามกระทันหัน ทำให้หลายคนตอบอย่างไม่รู้ตัว คิดไม่ทัน ส่วนที่มาของเสียงนั้นกล่าวกันว่าเป็นปีศาจที่อยู่ในเสื้อคลุมสีแดง ซึ่งไม่ทราบว่าเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย เพราะว่าสวมหน้ากากมิดชิด แต่ตามตำนานที่เชื่อกันก็คือผู้หญิงสาวสวยที่กลายมาเป็นวิญญาณหลอน ห้า ตำนานโอคิคุ ตุ๊กตาผีผมยาว โอคิคุคือชื่อตุ๊กตาผีของญี่ปุ่น ใครชอบตุ๊กตาเด็กผู้หญิงน่ารัก ผมยาวสลวย คงชอบโอคิคุแน่ๆ ตุ๊กตาตัวนี้อยู่ที่วัดมันเนน หมู่บ้านคุริซาวะ จังหวัดฮอกไกโด แต่เดิมนั้นเจ้าของตุ๊กตาชื่อว่าโอคิคุ เธอรักตุ๊กตาตัวนี้มาก หลังจากเธอล้มป่วยและเสียชีวิตลงด้วยวัยเพียงสามขวบเท่านั้น พ่อแม่ของเธอได้นำตุ๊กตาตัวนี้ไปไว้กับป้ายวิญญาณ เพื่อเป็นเพื่อนเล่นให้เธอ แต่สิ่งที่ประหลาดก็คือ ตุ๊กตากลับมีผมยาวออกมาเรื่อยๆ คนในบ้านต่างเชื่อว่าวิญญาณของโอคิคุน่าจะสิงสู่อยู่ในตุ๊กตาตัวนี้ ซึ่งปัจจุบันก็ยังไม่มีการพิสูจน์อะไรต่อด้วยว่า ผมของตุ๊กตายาวขึ้นมาได้เพราะอะไร จบคลิปแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้แอดด้วยค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ